เพื่อนๆเคยเล่นสิ่งนี้กันใช่ไหมครับปืนกระดาษหรือที่เรียกกันดังโป๊ะดังโป๊ะอะไรเนี่ยครับเราตีอย่างนี้ อันนี้มันเป็นของเล่นโบราณของไทยครับซึ่งตอนเนี้ยมันเอาแล้วครับพอดีว่าผมไปเจอปืนกระดาษแบบเนี้ยแต่เป็นรุ่นเวอร์ชั่นของที่ชาวยุโรปเล่นครับบอกเลยว่าพับง่ายกว่าแถมเสียงดังกว่าด้วย ว้าว นี่เราเล่นมาตั้งแต่เด็กอย่างนี้มันยังไม่ดีกว่าเนี่ยโอ้ยมันมี feel กว่านั้นอีกกว่าเนี่ย มาเดี๋ยวผมสอนพับให้ดูครับ
555 Infinity.
นี่มันหน้าตาแบบนี้ครับหน้าตามันจะแตกต่างกับของไทยเราเล็กน้อยนะครับของไทยเราจะเป็นสามเหลี่ยมหมดเลยใช่ไหมอันนี้มันจะเป็นแบบ ผมก็บอกไม่รู้ว่ามันเรียกรูปอะไรมันเป็นแบบนี้นะครับแต่เสียงดังกว่ามากเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะครับตีแบบแรงสุดเท่ากันเลยนะครับแรกเอาแบบของไทยก่อนนะฟังนะ ได้เท่านี้ใช่ไหมครับดูของชาวยุโรปที่เขาเล่นกันนะครับดูนะ โอ้โห เห็นไหมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับแล้ววิธีการพับง่ายมากๆกว่าด้วยนะครับดูแค่นี้เองนี่ แค่นี้เองพับง่ายๆแค่นี้ปุ๊บสามารถเล่นได้เลยครับ พับง่ายกว่าแถมดังกว่าเอาเด้เอาเซ่โอ้โห ของไทยนี่เราชิดซ้ายไปเลยครับตกกระป๋องไปเลย พับง่ายมากพับง่ายกว่าของไทยอีกครับถ้าเป็นของไทยนะครับจะพับประมาณนี้ครับคือแบบมันหลายขั้นตอนมากครับต้องพับกลางพับแบบโอ้โหกว่าจะเป็นสามเหลี่ยมได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับแต่ของฝรั่งนี้ง่ายนิดเดียวครับมาเดี๋ยวเรามาพับกันก่อนละกันนะครับอ่ะมามีสมาธิตั้งใจดูนะครับเพราะว่ามันง่ายมากครับมันจะพับเร็วแป๊บเดียวจบจนเพื่อนตั้งตัวไม่ทันเลย <laughs> อ่ะอันดับแรกครับให้เราพับครึ่งก่อนครับพับครึ่งแนวยาวนะครับ ครึ่งไปเลย เพื่อ mark จุดครับเพื่อ mark จุดครับทำให้มันตรงๆนะมันจะได้แบบออกมาสวยๆเสียงดังๆนะครับ พอครึ่งเสร็จแล้วก็เปิดกลับมาใหม่ครับแล้วก็พับขอบล่างไปจรดเส้นกลางนะครับนี่ขอบล่างจรดเส้นกลาง แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งครับขอบล่างที่พับแล้วเนี่ยจรดเส้นกลางอีกครั้งหนึ่งครับ พับขึ้นไปถึงเส้นกลางปุ๊บ จากนั้นครับทั้งก้อนที่เราพับนี่ครับพับขึ้นไปเลยครับอีกทีหนึ่งปุ๊บ เท่านี้ จากนั้นครับนี่อย่างนี้อยู่นะครับให้เราพลิกไปด้านหลังครับอันนี้อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับพลิกไปที่ด้านหลังอย่างนี้แล้วพับครึ่งมาทางซ้ายไปขวาอย่างนี้นะครับซ้ายไปขวาขวามาซ้ายก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับปุ๊บ ตรงนี้จับให้ดี มันจะชอบแบบหนักๆตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ เนี่ยมันชอบย่นตรงนี้ครับจับให้ดีนิดนึง โอเค ทำไมมันย่นซะล่ะ ได้เรียบร้อยครับ จบครับแค่นี้ จริงๆครับพับแค่นี้จบเลยครับที่เหลืออยู่ที่การจับของเราครับโอ้โหทำไมมันถึงง่ายขนาดนี้เห็นไหมบอกแล้วว่าง่ายนิดเดียวครับพับพับพับไม่กี่ทีครับ ทีนี้ครับวิธีการจับครับตรงนี้อาจจะงงหน่อยนึงครับตรงนี้แต่ว่าถ้าทำเป็นแล้วก็เข้าใจเลยนะครับนี่นะเราพับเป็นอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่นะนี่หัวเปิดสองข้างอยู่อย่างนี้นะครับให้เราจับที่ด้านนี้ ด้านนี้นะแล้วก็เอามือเนี่ยกดสองข้างนี้ลงมา กดลงมาอย่างนี้ เดี๋ยวไหมเนี่ยมันก็จะลงมาสองข้างเดี๋ยวไหมปึ๊บลงมาสองข้างนี้ครับแล้วให้เราเอามือจับที่นี้ไว้ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมสองด้านเป็นเหมือนกันมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องจับให้ไอ้ตรงเนี้ยเกินออกมาจากแนวกระดาษนะครับมันจะได้หลุดได้ถ้าเราไปจับติดกระดาษอย่างนี้นี่ จับติดอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันจะปาไม่ออกนะครับเราต้องออกมาให้มันเกินแนวกระดาษนะให้เราจับอยู่ด้านนอกอย่างนี้นะจากนั้นเราก็สะบัดตบได้เลยครับเสียงที่ได้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดังโคตรดังมาก แค่นี้ครับเมื่อเราตบเสร็จแล้วปุ๊บจะกลับมาเล่นใหม่อีกทีครับนี่นะดูดีๆนะเราเปิดออกอย่างนี้แล้วก็เส้นกลางเนี่ยเรากดเส้นกลางกลับเข้ามาได้เลยกดเส้นกลางกลับเข้ามาข้างใต้อย่างนี้แล้วก็ปิดกลับใหม่จับที่เดิมได้เลยไม่ต้องไปพับใหม่หมดนะครับบางทีแรกๆอาจจะงงตอนแรกผมทำผมก็งงนะครับนี่กลับมาใหม่แล้วเห็นไหมเอาใหม่อีกทีนะ ปุ๊บเสร็จปุ๊บนี่นะครับเปิดออกปุ๊บกดเส้นกลาง ให้ผ่านร่องเข้ามากดเส้นกลางผ่านร่องเข้ามาแล้วก็ปิดกลับมาเหมือนเดิมจึ๊บนี่นะ แล้วก็สามารถเล่นได้เลย ดูดิแล้วเสียงดังมากด้วยตลอดไม่ต้องเอาไปลูดกับจักรแลเหมือนของไทยเลยนะครับนี่แหละครับคือปืนกระดาษหรือตึงโป๊ะเวอร์ชั่นของชาวต่างชาติครับเป็นไงเดี๋ยวว่าคือเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้าสิ่งเนี่ยมันเป็นของคนไทยแล้วชาวต่างชาติเห็นก็เลยเอาไปพัฒนาไปทำให้มันดีขึ้นหรือว่าเป็นปกติอยู่แล้วเด็กทั่วโลกเขาเล่นกันอยู่แล้วอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ที่รู้ก็คือมันพับง่ายกว่าของเราแถมดังกว่าด้วย และคือแบบวิธีการเล่นใหม่ก็ง่ายเหมือนอย่างเป็นของเราใช่ไหมครับพอเราทำเสร็จปุ๊บ พอจะเล่นเสร็จปั๊บเราพับเก็บเข้าไปครับขณะไม่พอครับต้องรูดอีกใช่ไหมเดี๋ยวเก็บไม่เข้าอีก พอพับเสร็จกลับมาเสร็จต้องรูดอีก รูดครับปึ๊บ บางทีรูดไปเลย เป็นลมอีก <laughs> ไม่ใช่ครับกำพอรูดเสร็จก็ต้องมาตีใหม่ครับอ้าวเนี่ยไม่ดังอีกแล้วเห็นไหมมันจะแบบดังมั่งไม่ดังมั่งชอบเป็นอย่างเงี้ยครับของไทยเดี๋ยวมารูดไม่ดีพอเอาไหม อ้าวไม่ดังนะ <laughs> แต่ถ้าเป็นของต่างชาตินี่เห็นไหมดูนะแบบง่ายเลยครับ แล้วโคตรดังครับดังแบบโอ้โหวิดหูเลยเมื่อกี้เห็นไหมพอเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็จับทีเดียวกลับเข้ามาเล่นต่อได้อีกเลยเห็นป่ะ เฮ้ยมันคือดีจริงอ่ะ โอ้ยเสียงดังจริงครับ สุดยอดครับใช้กระดาษอะไรก็ได้หมดเลยนะครับนี่ก็เป็นกระดาษ A4 ธรรมดาแค่เป็นสีครับนี่กระดาษ A4 สีขาวธรรมดานะครับมันก็จะบางกว่านิดนึงแต่ฟังเสียงครับ เห็นไหมกระดาษ A4 ธรรมดาบางๆนี่แหละครับมันก็สามารถทำให้เสียงดังออกมาได้เช่นกันนะ ครับซึ่งตรงเนี้ยก็เหมือนของไทยเราแหละอยู่ที่กระดาษถ้ากระดาษยิ่งแข็งหรือเป็นกระดาษสมุดโน้ตอย่างเงี้ยก็จะยิ่งเสียงดังกว่านี้อีกแต่อันเนี้ยแค่กระดาษสีธรรมดาก็ดังมากแล้วนะแบบ มันก็ดังแล้วนะครับโอ๊ยไม่แขนเลยโอ้ยไม่ได้เล่นนานเหมือนแบบคนไม่ออกกำลังกายได้ตีหน่อยนึงปวดแขน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับปืนกระดาษหรือว่าดังโป๊ะของชาวยุโรปที่เขาเล่นกันนะครับยังไงก็เอาไปลองพับเล่นกันที่โรงเรียนได้นะครับโรงเรียนเปิดเทอมแล้วพอดีเอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยสมมติว่าถึงเวลาเล่นกันเพื่อนพับมาแบบนี้ครับเห็นไหมมาเล่นกันมาเล่นกันเจอของเราเข้าไปครับปึ้งงงแน่เพื่อนๆบอกเฮ้ยนายทำไมเท่จังมันคืออะไรนี่เราก็โชว์เทพเลยครับสอนเพื่อนเลยมาเดี๋ยวกูสอนพับให้ครับปั๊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 บนี่ใช่ไหมเรียกได้ว่าเป็นปืนกระดาษรุ่นอัปเกรดละกันนะครับผมขอตั้งชื่อให้มันว่าปืนกระดาษ 2022 ครับตั้งชื่อตรงไหนเนี่ย <laughs> รุ่นอัปเกรดครับนี่ มาอันนี้มันเป็นของเล่นครับก็ต้องให้เด็กเล่นมาน้องเดี๋ยวป้าสอนนะลองจับตรงนี้นะ นี่ผม จับตรงนี้แล้วก็ตีลงไปอย่างนี้ อย่าจับโดนแผ่นบนแล้วก็ตีลงไปเลย เฮ้ยได้ เห็นไหมได้เพราะเด็กก็เล่นได้นี่เอามาโอเคฟันลงไปวู้ ถือว่าได้อยู่อาจจะยังไม่ได้แรงมากแต่ก็ได้นะฮึบเต็มฮึบฮึบฮึบนี่ดูป้าป๋านะดูป้าป๋านะ นะ มา
โอ้
ดังไหม
ดัง
วิ่งหวยนะบอกแล้วมันดังมากจริงเอาแผ่นนี้
ไหนลองขอสีเขียวบ้าง
จะได้ตีฟาดได้แรงๆฟาดแรงสุดเลย วู้ได้แล้วแท็กหน่อย ชอบไหม อันนี้เรียกว่าดังโป๊ะหรือว่าปืนกระดาษแบบฝรั่งนะ
เพื่อนๆคะเอาไปพับเล่นกันนะคะ
เยี่ยม น้องเล่นได้ทุกคนก็ต้องเล่นได้ใช่ไหม นั่นแหละครับวิดีโอสอนพับกระดาษวันนี้เป็นของง่ายๆครับทุกคนสามารถทำได้ครับดูจบปุ๊บไปพับเล่นได้เลยนะครับและซึ่งเพื่อนๆรู้อะไรเจ๋งๆแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวครับแชร์ไปบอกเพื่อนๆในกลุ่มต่อนะครับเพื่อนๆเราทุกคนจะได้แบบเฮ้ยเอามาฝึกพับแล้วก็เอามาเล่นกันที่โรงเรียนนะครับจะสนุกครับยิ่งเล่นกันหลายคนยิ่งสนุกนะครับแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆดูกันด้วยนะครับงั้นก็เจอกันวิดีโอหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันครับสวัสดีครับทิ้งท้ายกันด้วย วู้